สบายดีเด้อสบายดีสวัสดีพี่น้องเบิร์สุภูสุคนเนาะ หลังจากที่ห่างหายไปไปโดนนี่เนาะพี่น้องเนาะวันนี้ มาพบพอกันคือเก่ากับสีหนุ่มบ่าวลาวพี่น้องวันนี้สีหนุ่มบ่าวลาวที่ ไปซื้อของอยู่ คลองถมเนาะพี่น้องเนาะ ไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่คลองถมเนาะว่า เขาสิสิเปิดอยู่ว่ามื้อนี้เนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันเสาร์เนาะพี่น้อง นี่ก็เวลาหกโมงสี่ยี่สิบนาทีเนาะพี่น้อง เอาไปเฮาไปย่างเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็จอดจักรยานไว้เนาะ <laughs> ฝากเข้าไว้นะไปเดินกันเลยครับพี่น้องครับเอายางเข้ามา วัดให้แล้วนะพี่น้อง เปิดอยู่ป่ะพี่น้องแต่ว่าโอ้โหว่า ที่ที่จริงอยากไล่สายไฟเนาะพี่น้องเนาะ อ่าสีนมอยากไล่สายไฟนะพี่น้อง เพราะ <laughs> สายไฟหม้อหุงข้าวมันสอดเนาะพี่น้องก็เลยสีมาย่าง ซื้อหม้อหุงข้าว เลิกงานค่ำแน่เนาะพี่น้องมื้อนี้ เลิกงานก็หกโมงอะ มา มันก็ค่ำแน่เนาะพี่น้องของขายก็มีปกติเนาะพี่น้องเนาะ ของขายมีปกติเด้อของถมมาวันเสาร์เนาะ สิค่อนข้างสิขายเลิกอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีของขายของเด่นหลายๆพี่น้องเลย ของเด่นค่อนข้างหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็สิย่างไปหา หาด <laughs> หาดทรายหม้อ หุงข้าวปลั๊กไฟนะจะอยู่ไสบ่พี่น้องเอ้ย ครับ ซ้ำซ้ำเขาเจอเฮาก็สิย่างถ่ายไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มาย่างเบิ่งว่ามีหยังขายแหน่แถวนี้เนาะ เป็นขายหยังแหน่เนาะ ส่วนหลายมีแต่ของเล่นเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ของเล่น <laughs> โอ้โหเฮาก็บ่จักสิเบิ่งเนาะว่ามันเป็น แต่ว่าคนเลือกหลายหลายร้านแบบนี้นะของค้าขายแบบนี้ บ่ฮู้ว่า มันเป็นอีสังหั้นนะ <laughs> ของเล่นบ่หรืออีสัง เนาะ เห็นคนมุงหลายๆก็สิแวะเข้าไปเบิ่งเนาะว่าพี่น้องว่ามีหยัง เขาเบิ่งหยังหลาย <laughs> เขามุงหยังเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะสิ พี่แต่ว่าข้อยบ่จักเบิ่งดอกว่า มันคืออิหยังอะ <laughs> สิมาพาพี่น้องเบิ่งเนาะ จักรยานก็มีนะพี่น้อง โอ้มีหุ่นยนต์นำ <laughs> ตุ๊กตา อืม เสื้อผ้าก็มีพี่น้องเพิ่นขายปูขายเนาะ บ่รู้ว่าคนซื้อหลายหลายแล้วแบบนี้ <laughs> หลายพี่น้อง เอาเอาเป็นว่าเราไปโอ้กล่องก็มีพี่น้องกล่องหลายหลายพี่น้อง ขายของเนาะ โอเค คนเดือกหลายแถวนี้ แต่ละบ่อนน่ะมีแต่คนเดือกอันนี้แหละพี่น้อง บ่รู้ว่ามันเป็นหยัง คนคนเดือกหลายหลาย นะเบิ่งฝั่งนี้ก่อน โอ้จักรยานมีแต่คันคักๆเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> จนเป่าบักบีดอิหยัง โอ้ยหมูโอ้มันกล้อง <laughs> กล้องโบราณพี่น้องเอ้ยกล้อง อันนี้ก็รถ หลายพี่น้องเอ้ย อ่า มืดๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ แถวนี้ก็สิมืดๆแน่เนาะ อิหยังเนาะสองโล ให้เพิ่นสิวางขายตามนี่มีแต่ ตัวการ์ตูนเนาะ ก็บ่แพงปานใดพี่น้องเอ้ย <laughs> เห็นราคาอยู่ <laughs> ขนส่งก็หลายขายหอยกีตาร์นำเนาะกีตาร์กีตาร์
แปดร้อยเอง แปดร้อยเอง
แล้วก็ย่างพี่น้องไปซื้อสายหม้อหุงข้าวกะ เมื่อไหร่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าฝ่ามือหนึ่งข้าวต่อ <laughs> มีอดแขนำ ตลาดใหญ่คลองถมในยามค่ำคืนเฮาก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง คิดว่าเขาสิบ่เปิดเนาะเขาก็เปิดปกติเนาะพี่น้องเด้อ เปิดปกติเปิดคือเก่าเฮาแหละเนาะ ถ้าการป้องกันเอาเนาะ ตอนนี้สิมาไม่ตอนนี้มาฮอดฝั่งเขตไหนเสือป่าพี่ละพี่น้องเอ้ย ทาง ทางนี้สินั่งขายแบบนี้เนาะเป็นประจำเนาะ ฝั่งนั้นบ่มีหยังฝั่งนั้นเนาะ ว่างเปล่าสิมีแต่ฝั่งเดียวเนาะทางนี้ โอ้แถวนี้มืดครับพี่น้องเอ้ย มืดดีๆมืดดีๆ <laughs> ขายดีขายดีเด้อพ่อใหญ่เด้อ สุดเพียงนี้แล้วเด้นี่ ย่างไปไสบาดนี่ กองกองกะสิสั้นๆในบาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แกกองเอียงเนาะบาดนี้เนาะ กระเป๋าพี่น้องกระเป๋า หูฟัง อันนี้ห้าน จักรยานเนาะพี่น้องเนาะ จักรยานไฟฟ้าเอ้ยจากไหนคันสีชมพูนี่เด้ ของยืดผมของยืดผม โอ้มีลาบ <coughs> นี่เป็นกระเป๋ากับเสื้อผ้าพี่น้องเขาขายเอามาเซลเนาะพี่น้อง ได้หลาย เคยซื้ออยู่นี่ไปใส่อยู่เทื่อหนึ่ง
กระเป๋าเป้เดินได้เอกสารในกองร้อยสี่สิบทุกบาททุกใบพี่ลองเลือกลองดูกระเป๋าด้านนี้กันก่อนได้ครับพี่
ร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้อง
สี่สิบกันเลยครับ
สี่สิบกระเป๋า
ก่อนครับพี่ ในกองร้อยสี่สิบทุกบาททุกใบ
ห้านขายอันนั้นก็อยู่ประมาณคนนี้เนาะห้านขาย ห้านขายขายขาย มือถือบ่ค่อยมีมั้งแถวนี้ มือถือที่เขากองขายอะเนาะ เขาโมงอิหยังกันอยู่นี่มาเบิ่งก่อนพี่น้อง บ่กล้าเข้าไปใกล้เนาะ ฮู้ว่าเขาเบิ่งอิหยัง เขาเบิ่งอิหยังกัน <laughs> ฮู้ว่าเขาเบิ่งอิหยังกัน <laughs> แถวนี้สว่างดีเว้ย ไฟ ไฟไลฟ์สด <laughs> แม่กับลูกหายกันนะเว้ย แถวหาดแถวนี้เริ่มเก็บแล้วแถวนี้ ส่วนหลายหาดที่ขายกลางเว้นนะครับสิเก็บไว้เนาะ หกโมงหกโมงครึ่งเขาก็สิเก็บเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็สิมีอ่า คนที่มาว่างขายก็สิก็มาว่างขายต่อหั่นนะ ตามที่หูมา <laughs> เพราะว่าเห็นเขาเก็บเก็บเก็บกันหานที่ขายแต่เช้า แล้วก็สิมาหานที่มาขาย ตอนแลงๆหั่นนะพี่น้องเนาะกองขายต่อ ฮอดประมาณอ่า สี่ทุ่มหรือว่าเที่ยงคืนเนาะ หานที่เอามาปูขายบางหานเนี่ยกำลังปูเนาะพี่น้อง นี่ก็หกโมงสี่สิบสามสิบกว่า หกโมงสามสิบ หกนาทีเนาะพี่น้องเนาะ บางหานก็เก็บเบิดพี่น้องบางหานก็ เหลือแต่บางหานยังบ่ทันเก็บเนาะยังขายต่ออยู่ จักรยานเขาอยู่ไสเนาะวันนี้เนาะเอ้ย มันเข้าไปแล้วบ่จัก <laughs> โอเคเขาโมงยังอยู่นี่ อ๋อหูฟังหูฟัง โอ้หูฟัง <laughs> ไป อ๋อจักรยานยังยังอยู่ ออกไปพี่น้อง ไปกันเลย